สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Dinkum นะครับ ผมห่างหายไปนานมากๆเลยนะ พอดีเออผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นช่วงนี้นะครับ งานยุ่งมากแล้วก็มีเอ่อธุระที่บ้านต้องจัดการนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปลงนะครับ ทีเนี้ยเออจากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เอ่อตัวหมู่บ้านนะครับ เพิ่มเติมอีกเยอะมากเลยนะครับ ก็คือจริงๆผมก็มีแอบไปเล่นเอ่อพอดีผมจะ renovate ในส่วนของผังหมู่บ้านใหม่นะครับผมแล้วก็จัดโซนใหม่นะ ทีนี้เนี่ยก็จริงๆก็ยังไม่ได้ไม่เสร็จนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ก็เรียบร้อยไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้เล่นต่อนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ ในส่วนของผังหมู่บ้านใหม่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้เพิ่งตกทูน่าได้นะครับผม ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นท่าเรือเดิมนะครับ ที่ตอนแรกผมสร้างไว้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใช้ใช้ตัวด็อกนะครับ มาเป็นเอ่อตัวตกแต่งตรงนี้นะครับ เป็นทางเข้าเนาะจากท่าเรือขึ้นมานะครับ พอเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอจิงโจ้ทองสองตัว แล้วก็จะเป็นส่วนของบ้านนะครับ ตอนแรกบ้านผมอยู่ตรงนี้เนาะผมก็ขยับมานะครับ มาวางตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็เอาทาวน์ฮอลล์คุณยายนะ มามาวางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็นี้ก็มีเป็นเสา เอ่อพยากรณ์อากาศ พร้อมกับตัวบอร์ด แล้วก็เอ่อตัว ไอ อะไรอะถังขยะนะครับ นี่ แล้วก็มีการแต่ง นะครับ มีการแต่งเอ่อตัวสวน ตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยนะ ตรงนี้อยู่จริงๆแผนผมว่าผมจะ craft ตัวน้ำพุนะครับ มาวางตรงกลางนะ แต่ตอนนี้ผมยัง craft ไม่ได้ เพราะว่าเอ่อยังยังไม่ได้ปลดล็อกในส่วนของสปริงเกอร์นะ พอดีผมไม่ได้ทำฟาร์มเลยเลเวลเลเวลฟาร์มผมเลยน้อย แล้วก็เอาธนาคารนะครับ มาวางตรงนี้นะ อืม นี่นะครับ ก็สมมุติว่าเรามาจากท่าเรือนะ เนี่ยเราเดินขึ้นมาก็จะเป็นแบบในส่วนของ town hall แล้วก็บ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็มีธนาคาร ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นสวนหย่อม เดี๋ยวจะเอาเก้าอี้อะไรมาวางนะครับ แล้วก็ เอ่อตัวน้ำพุตรงนี้นะ เสร็จแล้วพอเดินข้ามมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของโซน craft ของนะครับ ก็จะเป็นกล่อง เอ่อ วัตถุดิบ แล้วก็กล่อง craft ต่างๆนะครับ แล้วก็ในโซนของตัว machine พวก furnace แล้วก็ stone grinder นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังหมักนะครับ ถังหมักน้ำเอ่อน้ำหมัก แล้วก็เอ่อตัว อ่าเตานะครับ เตาบาร์บีคิวเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ที่ที่ปั่นแป้ง เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะทำเพิ่มนะครับ อืมตรงนี้ก็ยังก็เสร็จคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างเยอะเนี่ย ผมก็สามารถขยายพื้นที่ตรงนี้ออกไปนะครับ ได้อีกนะ เพราะตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทะเลนะครับ ก็ยังสามารถขยายต่อไปได้นะ เพราะตรงนี้ไอตัวกังหันอันเนี้ยมันจะขยายออกไปได้อีกเอ่อสิบสองช่องนะครับ จากตรงนี้สิบสองช่องใช่ไหม ตรงนี้เราใช้ไปแค่สี่เองนะ แล้วเราก็จะมี เหมือนมีฟาร์มจระเข้เล็กๆอยู่ข้างๆนะครับ พร้อมกับ billabong ตรงนี้นะครับ ที่ผมพยายามจะเก็บตัว billabong ไว้นะ เพราะเราจะได้ตกปลา เอ่อ billabong ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโซนของเอ่อ ในส่วนของเมลวินนะครับ ร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วก็แฟรงเคนนะครับในส่วนของตัว อ่า แลบนะครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขยับมาเอาเอาตัวชาร์จนะครับมาวางตรงนี้สามอันนะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะย้ายย้ายไปที่ใหม่นะครับ พอเดินเข้ามาจากเออในส่วนของสวนตรงนี้นะซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยนะครับ เดินมาปุ๊บเราก็จะเจอในส่วนของ อ่าเป็นถนน main นะครับเป็นถนน main ของเมืองเนาะก็จะเจอร้านลุงจรก่อนเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็เอ่อเป็นร้านของ เอ่อเลนนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ยังแต่งอันนี้ผมเอามาวางชั่วคราวก่อนนะเพราะว่าผมยังยังไม่หาที่วางไม่ได้ก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ชั่วคราวก่อนก็จะเป็นร้านของเลนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะปูพื้นด้วยในส่วนของเอ่อ fir grass นะครับเป็นเป็นหญ้าของฝั่ง เอ่อฝั่งเอาไอตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาพายนะครับในเขตฤดูหนาวเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะย้ายเอ่อตัว barn ของเออร์วินมาตรงนี้นะนี่หญ้าผมยังไม่ได้ตัดเลย ก็เดี๋ยวต้องใช้เครื่องตัดหญ้าที่ craft จากแฟรงเคนนะครับจะทำให้หญ้ามันไม่โตนะนี่ผมยังไม่ได้ตัด นี่ก็จะเป็น barn ของของเออร์วินนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมมาวางชั่วคราวก่อนนะก็จะเป็นเอ่อตัว visiting site นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้แต่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว เออในส่วนฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะย้ายออกนะก็คือผมจะเอาเออร้านของ Clover นะครับมามาวางข้างๆร้านลุงจรตรงนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ดีไซน์พื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยตรง ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำเป็นที่โชว์เป็นร้านเหมือนเป็นร้านโชว์เอ่อเสื้อผ้านะครับมันสามารถเอาเสื้อผ้านะครับมาวางได้นะครับแบบนี้นะ เนี่ย มันสามารถเอามาโชว์วางโชว์ได้แบบนี้ซึ่งแบบเดี๋ยวผมจะดีไซน์อีกทีหนึ่งไปไปตรงนี้แล้วก็ด้วยด้วยความที่ว่าตรงนี้มันไม่ balance กันใช่ไหมมันจะยาวตรงนี้ผมก็จะโชว์เอาไว้แบบวางโชว์เสื้อผ้ายาวๆเลยนะครับเพราะว่าเสื้อผ้ามันมีหลายชุดเนาะก็มีหลายเออหลายชุดแล้วที่ผมได้แบบ อ่า complete นะครับก็คือได้ครบทุกทุกเซตแล้วนะครับทั้งเซตแล้วก็เหลือจะเอามาวางโชว์ตรงนี้แล้วก็ อ่าพอมันสุดตรงนี้ใช่ไหมครับผมกำลังคิดอยู่ว่าจะสุดที่ตรงนี้แล้วย้าย visiting site ออกนะครับ หรือว่าจะวาง visiting site ตรงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก็ได้นะเสร็จแล้ว ตัว museum นะครับผมจะมาวางขั้นตรงกลางตรงนี้นะครับเหมือนเป็นทางเป็นเป็นทางปิดถนนนะแล้วก็จะขั้นด้วยถนนเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็น จะตัดถนนเป็นแนวนอนตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็วาง museum ลงไปตรงนี้ แล้วก็ผมจะย้ายในส่วนของเอ่อ ที่เก็บสต็อกคลังแมลงตรงนี้นะครับ มาในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับตรงนี้นะเพราะว่ามันพอดีห้าช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยตรงนี้ห้าช่องก็เออมันมีทั้งหมดสี่สิบสายพันธุ์ใช่ไหมครับก็ห้าคูณเท่าไหร่อ่ะ ห้า แปด สี่สิบนะครับก็คือแปดบล็อกนะก็จะไปเป็นแปดเซตนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณนี้นะครับก็จะยาวมาเลยมันก็จะพอดีใกล้ๆเคียงกับเออในส่วนของที่เราจะวาง museum นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเสาอากาศเนาะที่ตอนนั้นเราติดเออเราเอาไว้ใช้วาร์ปนะครับผมก็จะเอามาวางเออเราก็สร้างลานจอดฮอตรงนี้ไว้ข้างๆนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ craft ในส่วนของเฮลิคอปเตอร์นะแต่ก็ผมก็จะวางเอาเอาลานจอดฮอมาวางข้างๆเสาอากาศตรงนี้นะครับให้มันดูแบบเออ ดูมันเป็นแบบโซนเดียวกันนะครับตรงนู้นก็เป็นท่าเรือแล้วเดินเดินจากท่าเรือมาตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดฮอนะ เนี่ยลงมาก็จะแบบเจอลานจอดฮอเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับก็คือข้ามสะพานซึ่งตรงนี้ผมแต่งใหม่นะครับ ก็ฝั่งนู้นยังไม่ได้แต่งนะอันนี้ผมแต่งแต่งใหม่ขึ้นมาแล้วก็เออใช้สะพานไม้แทนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือขยับทางให้มันแบบ ถมถมแม่น้ำให้มันให้มันแคบลงนะแล้วก็มาวางตรงนี้พอดีผมจะทำสวนตรงนี้แล้วผมก็ขยายสวนกล้วยเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นที่ปลูกใหม่นะจากเดิมเนี่ยผมปลูกไว้แปดแถวแถวละสิบต้นนะครับก็คือเพิ่มเป็นแถวละสิบห้านะก็คือหน้าข้างหน้าสามแล้วก็ข้างหลังอีกสองต้นนะครับก็จะกลายเป็นแถวละสิบห้านะแล้วก็เออปลูกเพิ่มอีกสองแถวนะครับก็จะกลายเป็นสิบห้าคูณสิบนะสิบห้าคูณสิบก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นสวนกล้วยแล้วก็ขยายเออในส่วนของทางเดินขยายรั้วออกมานะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะได้วางป้ายวางไฟวางอะไรได้อีกนะเพราะตอนแรกผมดีไซน์ไว้ว่าเออมันจะติดชิดกับถนนแล้วมันจะวางอะไรไม่ได้นะครับก็เลยเออดีไซน์ใหม่เนาะ ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้วางต้นไม้ตกตกแต่งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะปลูกเออในส่วนของพืชอ่าผลไม้อื่นๆอีกนะครับด้านข้างฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับสองฝั่ง แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายในส่วนของเอ่อตู้ปลาพวกนี้นะครับไอ้ที่สต็อกปลาพวกนี้เอาไป เอ่อจะทำเป็นตลาดปลานะซึ่งผมยังไม่ได้ดีไซน์นะครับว่าว่าจะเอาเอาปลาพวกนี้ไปวางตรงไหนนะครับตอนนี้ยังคิดไม่ออกอยู่ก็เลยวางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะทำในส่วนของอ่า ตัว ที่เก็บแมลงก่อนนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวจะทำในส่วนตรงนี้ก่อน เป็นเป็นที่เก็บแมลงนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องต้องต้องจัดการพื้นที่แล้วก็เดี๋ยวส่วนของเหมืองนะครับเหมืองเนี้ยเดี๋ยวผมจะย้ายนะครับ เดี๋ยวจะย้ายออกมานะซึ่งผมยังยังไม่รู้จะวางตรงไหนนะครับเดี๋ยวขอดูขอดูหลังจากที่จัดการเรื่องแมลงตรงนี้แล้วก็ผังตรงนี้เสร็จแล้วนะ ที่เหมืองเนี่ยเดี๋ยวต้องหาที่โล่งๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมืองแบบเหมืองจริงๆที่แบบ เอ่อขุดขุดเหมืองลงไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาหาหาดีไซน์เอ่อในรูปแบบของพื้นที่ landscape อีกทีหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของเล้าไก่นะครับเล้าไก่เดี๋ยวต้องต้องย้ายนะซึ่งก็ยังไม่ได้ดีไซน์นะครับว่าจะวางในส่วนไหนก็อาจจะเป็นหลังหลังร้าน เออก็คือตรงนี้ใช่ไหมก็อาจจะเป็นในโซนนี้นะครับก็คือหลังบ้านแฟรงเคนแล้วก็หลังหลังถนน main ของอ่าหมู่บ้านตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นโซนโซนแถวแถวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ ที่เลี้ยงสัตว์นะครับ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมแอบแอบอยากจะทำตรงนี้เป็นเป็นโซนฟาร์มจระเข้นะครับ เพราะว่าจระเข้ตรงนี้มันเยอะใช่ไหมผมก็จะจับมาลงแถวนี้ก็ได้นะ ก็จะแอบน่ากลัวนิดนึง แล้วก็ขยับกรงสัตว์มาแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจะแก้พื้นที่ลงไปนิดนึงนะ ซึ่งตรงนี้ยังยังไม่ได้จัดสรรพื้นที่ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้กรงสัตว์นะครับ ก็จริงๆผมทำไว้แล้วตอนแรกอะแต่ว่าเดี๋ยวพอพอดีจัดผังเมืองใหม่แล้วทำให้พื้นที่เนี่ยมันกระชับขึ้นนะครับ มาอยู่ในโซนนี้เนาะ มันทำให้พื้นที่ตรงนี้เหลือเยอะนะครับ ที่เราตอนแรกที่เราทำทำถมไว้เนาะ ก็ผมมีมีกรงในส่วนของเหมือนตุ่นตัวตุ่น นะครับ มีในส่วนของตัวตุ่นอยู่ ตรงนี้ นี่ก็ยังไม่ได้แต่งนะ แต่จริงๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดการเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบ้านของวอมแบทนะ ผมก็ยังไม่ได้ลงเลยนะ ซื้อวอมแบทมาแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะทำการย้ายนะ ก็คือย้ายขยับ ขยับขึ้นมานะครับ มันมาในโซน โซนฝั่งนี้แทนเนาะ แล้วก็จะถมตรงนี้ออก แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะว่างนะครับ ก็จะยังยังไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ก็อาจจะเป็นโซนของ เอ่อเหมืองหรืออะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะแต่ตกแต่งเป็นหมู่บ้านแบบให้มันสวยๆนะ แล้วก็ตัดตัดแบบ เหมือนว่าไงทำกำแพงกั้นแล้วก็ตัดหมู่ตัดโซนหมู่บ้านออกได้เลยนะ ประมาณนี้ก็จะใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ จริงๆก็เหลืออีกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างอย่างที่ตั้งใจแล้วเนาะ ก็ค่อนข้างแบบสวยเลย อันนี้ก็เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำโซนแบบตรงนี้ก็จะเป็นมีที่นั่งมีต้นไม้มาปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะร่มรื่นมากขึ้นนะครับ จากเดิมก็คือโล้นๆไม่มี ไม่มีอะไรของตกแต่งเลยนะ ตอนนี้ก็ดูแบบเออดูเป็นหมู่บ้านมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ก็พาทัวร์หมู่บ้านคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงถ้าผมมีเอ่อมีการจัดสรรนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งในส่วนของหมู่บ้านเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆรับชมใน part ต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังติดตามแล้วก็เข้ามาแวะเข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ